สวัสดีครับ วันนี้เจอรถแป๊บๆในตำนานนะครับ ลุงแดงบ้านแม่กุ้งบก แป๊บๆครับ ขอเจอตัวก่อน ขอเจอตัวก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับลุงแดง
นี่ครับ
ขออนุญาตเผยแพร่นะครับ ครับขายมากี่ปีแล้วป่ะ
สิบสองปีแล้วครับ
สิบสองปีเนาะโอ้แล้วรถมันนี่บรรทุกหนักขนาดนี้นี่มันใจได้กี่ปีเนี่ย
มาใช้มาประมาณห้าปีแล้ว
ห้าปีเนาะโอ้เอาผมขออนุญาตเผยแพร่นะครับ เอาดูนะครับ ความใหญ่แล้วก็บรรจุนักเนี่ย นักขนาดเลยครับ นักชนิดว่า
ยอมไปยอมไปเนี่ย
มันตึงดังแล้วที่นี่นะ เจ้านี้พอกันนะครับ ใส่ได้เต้ากับ <laughs> รถกันหนึ่งนะครับ ก็บัตรสงวนลิขสิทธิ์นะครับสัปปะตองนี่มันเป็นดินแดนของรถแป๊บๆแล้วก็ ถือว่าแป๊บๆลุงแดงนี่ใหญ่สุดเหลือเปิดเนอะอ๋อ นี่มีคุณยายมาซื้อแล้ว ครับผม ขอบคุณครับลุงแดงสวัสดีครับ